ปฏิบัติการการเตรียมเนื้อเยื่อประเภทยอดหรือใบให้ปราศจากเชื้อและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ วิธีการเนี่ยเช่นเดียวกับการเพาะเลี้ยงเมล็ดนะครับแต่มีข้อที่จะแตกต่างก็คือความเข้มข้นของโซเดียมไฮเปอร์คลอไรต์ที่ใช้ความเข้มข้นที่ใช้เนี่ยจะต้องน้อยลงนะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อประเภท ยอดหรือใบเนี่ยจะมีความอ่อนโยนกว่าประเภทเมล็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยจะต้องลดลง ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเก็บยอดอ่อนแล้วก็ใบอ่อนนะครับมาตัดแต่งให้เป็นชิ้นนะครับ กรณีที่เนื้อเยื่อพืชมีขนนะครับหรือมีจุดที่จะทำให้เกิด การ contaminate ได้นะครับมีการปนเปื้อนเชื้อได้เนี่ยให้เราตัดแต่ง ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อลดโอกาสการเกิด contaminate การทำเนี่ยระวังนะครับไม่ให้เนื้อเยื่อช้ำ เพราะถ้าเกิดเนื้อเยื่อช้ำเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้นะครับเวลาเรานำไปเพาะเลี้ยง ใช้ใบอ่อนนะครับ เนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยจะเติบโตได้เร็วกว่าเนื้อเยื่อที่แก่นะครับ หลังจากตัดแต่งเนื้อเยื่อเรียบร้อยนะครับเราก็นำใส่ภาชนะนะครับภาชนะที่ใช้เนี่ยควรเป็นภาชนะที่ผ่านการ sterile แล้วนะครับผ่านการ autoclave ที่121องศา ระยะเวลา15นาที1 ATM นะครับน้ำก็เช่นกันนะครับเป็นน้ำ sterile แล้วนะครับ น้ำที่ sterile แล้ว การฟอกให้ปราศจากเชื้อนะครับเราจะใช้โซเดียมไฮเปอร์คลอไรต์เรา dilute เพื่อให้ได้ความเข้มข้น 1% นะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ได้สารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์ความเข้มข้น 1% นำเนื้อเยื่อพืชที่ได้นะครับชิ้นส่วนพืชที่ได้เนี่ย ใส่ฟลาสนะครับล้างทำความสะอาดด้วยน้ำวันนี้จะแยก ทำนะครับแยกส่วนใบและส่วนของ ยอดออกจากกันนะครับ เริ่มต้นนะครับล้างด้วยน้ำสะอาด ที่ปราศจากเชื้อ ล้างซ้ำ3ครั้งนะครับ หลังจากทำความสะอาดด้วยน้ำจำนวน 3 ครั้งนะครับ จากนั้นเติมสารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับความเข้มข้น 1% สารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยทำหน้าที่ฆ่าเชื้อที่บริเวณพื้นผิวของเนื้อเยื่อนะครับ ใส่ให้ท่วมนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าสารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยสามารถที่จะสัมผัสกับเนื้อเยื่อได้ในทุกๆมุมนะครับ เขย่าอย่างต่อเนื่องนะครับ 15 นาที เมื่อครบเวลานะครับนำชิ้นส่วนพืชที่ผ่านการฟอกด้วยโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับ ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยไฮโปคลอไรต์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเนื้อเยื่อพืชของเราปราศจากเชื้อแล้วนะครับ ใช้ aseptic technique เช็ดทำความสะอาด แล้วก็เอาตัวอย่างพืชเข้าตู้ laminar airflow นะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้จะต้องเป็น aseptic technique เพราะว่าเนื้อเยื่อของเราปราศจากเชื้อแล้ว ใช้ไฟ การกระทำต่างๆทำภายใต้ไฟนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เทโซเดียมไฮโปคลอไรต์ออก ล้างชิ้นส่วนพืชด้วยน้ำกลั่นปราศจากเชื้อนะครับ เพื่อล้างเอาไฮโปคลอไรต์ส่วนเกินออกให้หมด ครับตอนนี้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยก็พร้อมสำหรับการเพาะเลี้ยงในอาหารสูตร MS Medium ที่มีส่วนประกอบของสารควบคุมการเจริญเติบโตนะครับวันนี้เราจะใช้สูตรอาหาร MS Medium ที่มีออกซินนะครับ NAA 1 ppm และ BA นะครับเป็นไซโตไคนิน 0.5 ppm ครับ ก่อนการเพาะเลี้ยงเนี่ยเราจะต้องตัดชิ้นส่วนเนื้อเยื่อเป็นชิ้นประมาณ1 เซนติเมตรนะครับ การตัดแต่งเนื้อเยื่อให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราจะใช้เพทริดนะครับที่ผ่านการ sterilize แล้วนะครับ ใช้มีดผ่าตัดนะครับตัดเป็นชิ้นประมาณ1 เซนติเมตรนะครับ การใช้เนื้อเยื่อประเภทยอดอ่อนและใบนะครับมาเพาะเลี้ยงเนี่ยเราใช้เพื่อวัตถุประสงค์คือการเพาะเลี้ยงเป็นแคลลัสหรือการเพาะเลี้ยงเป็นยอดอ่อนนะครับซึ่งการจะเพาะเลี้ยงเป็นยอดอ่อนเนี่ยจะต้องใช้ฮอร์โมนที่มีไซโตไคนินเป็นหลักนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงเป็นแคลลัสเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของฮอร์โมนที่สมดุลระหว่างไซโตไคนินและออกซินทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการเพาะเลี้ยงนะครับเราถึงจะออกแบบส่วนผสมของ สารควบคุมการเจริญเติบโตได้ ปฏิบัติการ การนำเนื้อเยื่อลำต้นนะครับลำต้นที่เป็นลำต้นที่เพาะเมล็ดงอกภายในสภาวะที่ปราศจากเชื้อนะครับเราสามารถที่จะนำไปกระตุ้นต่อเป็นแคลลัสได้นะครับ กรณีนี้ก็จะมีความสะดวกและก็ มี โอกาสการปนเปื้อนเชื้อที่น้อยกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการนำพืชจากธรรมชาติมาทำให้ปราศจากเชื้อนะครับการทำเมล็ดให้ปราศจากเชื้อเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ได้เป็นต้นอ่อนภายใน ขวดเพาะเลี้ยงที่ปราศจากเชื้ออยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเพาะเป็นแคลลัสต่อได้เลยครับ เช็ดทำความสะอาดต้นอ่อนพืชนะครับ ขวดของต้นอ่อนพืชนะครับแล้วก็นำ เข้าสู่พื้นที่ปราศจากเชื้อนะครับตู้ลามิน่าแอร์โฟล ต้นพืชเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก่อนที่จะกระตุ้นให้เป็นแคลลัส การตัดแบ่งก็ใช้เทคนิคก็คือการตัดแบ่ง ภายใต้สภาวะปลอดเชื้อนะครับโดยใช้ตัว Petri dish Aseptic Technique นะครับลนบริเวณขอบของฝาขวด ใช้มีดและฟอร์เซปนะครับลนไฟนะครับ ประมาณ30วินาทีนะครับ ก็จะเย็น จากนั้นใช้มีดและฟอร์เซปนะครับตัดแต่งต้นพืชนะครับตัดส่วนที่อายุแก่ๆเนี่ยครับออกไปนะครับเอาเฉพาะตัว ใบอ่อนและก็ยอดอ่อนนะครับจะเป็นบริเวณที่ตอบสนองต่อ ฮอร์โมนได้ดีแล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ นำชิ้นส่วนพืชที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ วางบนอาหาร ให้เนื้อเยื่อพืชเนี่ยสัมผัสกับอาหารนะครับ